พี่น้องสลัดแกงกอกนัพี่น้องโตคลิปอีทีโซ่กาแฟหอมอานะที่นี่จะนำมาเว้สลัดห้าซื้เอเฉียงก่อนานะโอษขนาด,ดนี้พี่ค่ะเราอยากเป็นมองมองสซิ่วนะเอาไปแช่ของกอสซใส่อลาซิลนะ

โอ้เยมองเนมองเนมีมเเป็นสือมองนะพี่น้อง กลางมองแก้วอมอย่างเพื่อน นี่มาพี่เราให้มาพี่เลยไปที่อื่นีกแล้วอันนี้ก็มังเล็เรามนี่ยย่เพียนั่งสื่อมองน้้งพี่น้องพาแผงบินขามาหาสื่อมองแม่สีอาหยางสีหาสื่อเฉยงใสเมื่อวานีนเฮือนแล้พี่น้องซื้อแผ่ จะได้ตัวนั้นไฟละลักษณะก้อมหอมเลยจเอาไหนสีอาไปเี่ามเอายยังกูบอกลใหวกตตัวนี้นี่บอนี่แหละตัวนี้เลยเนี่ยตัวิสูวิสีในแสนโคนี่นี่บนิสูเจบอบอนะ คอแทกโต๊ะไหกซิมฮะอนนี้เะนาาอืม ลำไยให้ทงทำเช้าัไหองครเข่งคองกับลายนูพี่น้องตลาดเก่งกอกเนาะเมืองจำพรก็เคยมาเป็นเถวขาทีโซ่ปาุตเวนมันแน่ลอแล่ันาเนีมันเผาเมื่อน้อลุงหวังนี้หวังที่ข้าจคล้ายของกินเนาะ

นี่ได้แบบเด็ดมีการแง้มอเราซื้อแค่นันมือวันซีนเนาะสื้อเมื่อไหร่ดูซราเพื่อว่าเขาบริ้งิบเองเขามาเผื่อเมื่อมันกัะข่ำอันี่ขู่ซ่องขู่ซิาตัวนี้ขู่แล้วคือกอนนีหตัวนี้มันโดมีดอกใหม่บออนี่ได้จะดอกไหม่มันออกก่อนจะรีบเมอห่ก็จะเอามื่อหรเผื่อเมื่อก็ออกทเกตัว คือชางมาเร่งเฮ้ยอไม้เลยบานหอที่เนาะเลยหอโอ้ยแมบตาาวันนีจ้ขาวนี้กางามเลี้ยนน้องไข่ยังนี่พ่อมาบอก ซื้อของกินได้แล้วค่ะแมันเบิดอะไรได้มากินกันอาสินมูสหรือมูสกตาดอีกเมื่อเออเนาะมูเสื้ออยู่คู่มือคู่มือเอาไว้กับอลาหมูฮะกระเทียมย่างอยู่ตรงย่างย่างเบิดเลยอาไข่ไก่ไข่อันนี้ไข่ห่านรู้ไหมใหญ่อะไรเนาะไม่ใช่ผุดเจ้าเนาะบ่าไปไปฟังทีจ้ะ เอาอย่างพ้อพี่พี่มาขามเลยนิตอยังต่อ่าลอเบหมาข้ามถาม่าสิเขาบนท่นบนี้นอิพต้นอะไรพ15 4 5นบ่นี่เบิรงดูตัวนี้ตัวนี้บบเอาตัวนี้บ่

แย้าน่นมาเอาจะบูได้อุ้ยขากะลิขาขาขาอย่งนี้แห้งน้องพี่น้องมีกระสือแผลกันบ้งเจหนอยกัสดีเด้ออกเมื่ออะไรเนาะคนบ่ออะไรจากไลาไปไดนเนาะส่วงแรงถึงคนลายเรียนคือมหาสิตปลายแหละ ไอ้ส <Ê>, uh ื่อแฟบสื hmm. really mm ่อยังเนาะเยอนี่าะซิปโก้แคตุ่นเลย่นรู้แล้วรู้จังอ๋อดูละทีน่ะซิปเอาโล่เนาะโล่เนาะมาจขือม่วงเขียวไข่ห่านไข่ให่ยงนี้ กระเทียมเนาะโทรกลส่าพันซาอูพันกับสี่สิบาทน้อพี่เ้างเป็นเงินบาทอะห่อนขนาดเลยนี่มะพริกเนี่ยนะเป็นตาสีอันนะแม่คือสีโบยยาในหองพริกอันนี้น,น,กกน,นนะแต่ว่ามีอยู่ในเฮือนมีซื้อเมื่อก่อม,มีอยู่กับได้ยัาตามไหน,นี่นี่ตัวนินแม่ตัวนีใหญ่ทางบุ่มไม เออนนี่นี่นี่เออนี <c oughs> ่ผมไม่นนี่หวังเจะถิ่มลงนี่แหละเออดีดท้งลู่นะอ้าวหอดเลยพ่เจ้าค่ะหอดเลยพ่เจ้าแม่หอดลเลย่อจ้าติดเลยเูชิ้แล่วอยูู่ cái <laughs> gì không หา็นไปเนี่ยนี่ได้มาถามได้มาถามซีบได้อู่บ่ซีบมึงดู บุกเดียวกันลวะบอได้สมที่บ้างงานนไปซีมือบถือมากวานบได้ไปขิบะถือมาสุเลือกอันหมไสุญญาพิซค้อนะคะเมื่อกินเพิ่นมากินฟองหวานกับขาเนาะพี่นาะไ้ Low and quiet, see, the world The is <coughs> <coughs> <The lower. coughs> <coughs> โลละแปดสี่พันหนักขามันน,นี่นี่ไม่ซื้อนาำน,นี่เนะน่มานาค้าอยู่ในนีถ่ถามหาม,มาดูไซน่าก่อนปะอะไรจะแซ่น,น,น,นั่นเนี่ยขนม,นมทีท่จอ Qua chịu vào nhà chicken nôm bắp nôm mình nữa sau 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 ตรงละสิบสองนะนะเป็นเงินบาทนะเงินาทมัะนะม้าาปน้ำตัวใใดกั่ว่ะเหรอนเปนยเดียวเดียนี่นี่นี่เน สิบสองพันเสี่เาสี่ใช่นานสามสิบหกเอาทงลสิบสอเป็นเงินบาทจ้นประมาณเจปลายหรอเาเท้าหาบาทหอดบอกเงินไปหาฟานหาีฟันนลอยเนี่ยนะพี่น้องลอยขาดีจะมาอืมเอาให้ลรากินกับพี่นะบาท เอาอ่ะากกินกาแฟบอกกินกาแฟบัลลภา w a อ o บัลลรับโอ้ยมากก้นนมนะบจังนมบลลภาว a n o บัลลรับไปอยากกินกาแฟนมนรักจีดจีกะข้าเจ้อยูนี่คนดอก่นสาวอยู่นี่นะมันฟุกอันนี้นะงามแท้ ต้กงมากกินกระถิ uh, <cat on developed Airbnb> ่นคือเก่าอะไรอะไรนี่นีสี่พันเอาบอานะไปออกรถบาทเลย นี่ไปทางนี้นี่ไปทางนี้ต้อ,องกินเนี่ยบ,บ,บอกเอาปอผรับเอาต้องกินไม่เลื่อนสีตับสีเอาบะเอามาสีอ,อาเอ่ลงเวนปลาปลาปลา จังละกระหลุด oh มือลงนี่แล้วนี่เน่จังลก็ะหลุดมือลงนี่แล้วนี่ปวดบวบบวบอยู่นี่ไม่ได้ซื้ออันครับปุ่นไปพันเอาปลาไปเผาบัดไว้หมูเปดโตอยู่เพือนนะหมูมีเป็นโตหมูตายไปเห็ดหมูปิ้งนะอย่ากได้นี่แม่รอปะมึงไม่ว่าต่อ มาซื้ออันนี้ก็มากนริเยมากนริเย,าายไปใช่ไหเฮ้ยมาซื้อดีบ้านเราค่ะกันหน่อเยอันนั้ได้สิอันใด่เลยเอาขีม้มุกกได้แอปเปิลนไมไับไปเลย 没呢。现在谁听。我。 jack không có đai nữa jack tên gì chú phim này đại bác sử bát cái họng hao hòn hả cho nhân đi <laughs> sì, đây, bà. Sì, bà phải à, nhân thật mệt mệt mua lồng da บ่ายโงเลยเนะาะรักยังบ่กินข่าเทียงขาเพ่ครับเพื่อบัตจักโมงเ่ยไปแวะบัดพ่นนี่มันอกาทำเลย và ai bông kết xì khởi phải đây này cả Hãy subscribe ไปเห็นแม่าทางคิดข่าวคุายยือยู่หรอเ่านาะก็ได้เนาะ่าเไรโอ้ยมันกรสเหคะมักเบงเนาะเออเอาไรยดได้ไหมก็แล้ว